ปอปาปายุทธกับปอปาปาวิทย์
โอ้ยคุณ
เขาแยกกันเป็นสองพรรคตามดวงโหราศาสตร์เนี่ยเขาสองคนเนี่ยหมดบุญที่จะมาร่วมงานกันแล้วใช่ไหมเจ้าคะ ประธานโทษนะคะชาวบ้านเขาสงสัยสรุปเราจะได้เลือกตั้งกันไหมคะตามดวงเมืองอะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพวกคุณยังใช้กองกำลังของชาติไม่ว่าทหารตำรวจหรือ DSI หรืออะไรก็แล้วแต่ไปในทางที่ไม่ถูกต้องและไม่ปฏิวัติตัวเองถ้าพวกคุณฝืนได้พวกคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดแล้วปีใหม่นี้ตั้งแต่วันเกิดเมือง 21 เมษายน 2566 ถึง 21 เมษายน
ค่ะ
2567 ผู้มีอำนาจตำแหน่งใหญ่ๆทั้งหลายเข้าเคราะห์ทางกฎหมายระเบียบระวังพวกคุณเจอแบบอธิบดีกรมอุทยานอยู่ๆท่านก็โชคร้ายไปอยู่ๆก็เจอแบบกับปลัดมหาดไทยไปจู่ๆก็เจออะไรอีกเนี่ยเพิ่งโดนไปเนี่ย DSI เพิ่งย้ายอ่ะ หลังวันเกิดดวงเมืองจะร้ายกว่านี้
ค่ะแต่ที่เป็นห่วงนะคะผู้คนจะมีการล้มตายจากโศกนาฏกรรมใหญ่โตกันไหมคะป้าฟอง
กลัวเรื่องตายหมู่เจ็บหมู่